ทำไมต้องซื้อซิโนแวค 12 ล้านโดส เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 64 นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงที่สังคมสงสัยว่ารัฐบาลนั้นมีเหตุผลอะไรในการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวค 12 ล้านโดสเพิ่มเติม ทั้งที่ทราบอยู่แล้วว่าประสิทธิภาพไม่เพียงพอในการป้องกันเชื้อเดลต้า โฆษกประจำสำนักนายกก็กล่าวว่าตั้งแต่องค์การอนามัยโลกได้มีการอนุมัติให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 แบบ ไขว้ชนิดกัน ประเทศไทยนั้นจึงเริ่มมีการฉีดวัคซีนแบบไขว้และเก็บข้อมูล ซึ่งพบว่าถ้าเป็นผู้ที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 จะมีภูมิต่ำกว่าการฉีดแอสตราเซเนกา 2 เข็ม และผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 1 ไขว้ด้วยแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 นั้น จะทำให้เกิดภูมิขึ้นมาสูงกว่าการฉีดวัคซีนซิโนแวค 2 เข็มถึง 4 เท่า และสามารถป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้ด้วย จึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่เริ่มฉีดวัคซีนในลักษณะนี้ ในผู้ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีน ระหว่างรอวัคซีน mRNA ที่จะมาในช่วงปลายเดือนกันยายนหรือต้นตุลาคมนี้ ทั้งนี้ปัจจุบันการฉีดวัคซีนนั้นฉีดไปแล้วกว่า 24 ล้านโดส ซึ่งก็แบ่งเป็นเข็มที่ 1 ฉีดไปประมาณ 18.3 ล้านโดส และเข็มที่ 2 ประมาณ 5.2 ล้านโดส และบูสเตอร์เข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้าอีกประมาณ 500,000 โดส ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้จะสามารถฉีดได้ถึง 30 ล้านโดส ยืนยันว่าจะมีวัคซีนเข้ามาครบ 100 ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ ฉะนั้นในช่วง 3 เดือนสุดท้ายตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม จะมีศักยภาพในการฉีดมากกว่า 15 ล้านโดสต่อเดือนอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมาย ส่วนกรณีของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติฉีดวัคซีนไฟเซอร์บูสเตอร์ 3 เข็มให้ภรรยา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและกรณีแพทย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนำญาติที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้ามาฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้น นายอนุชากล่าวว่าทางจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน ทั้งนี้หากตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดจริง ก็จะต้องดำเนินการลงโทษตามระเบียบวินัยต่อไป นายอนุชายังแถลงอีกนะครับว่าในที่ประชุมครม.วันนี้ได้มีมติเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ให้คนไทยเพิ่มอีก 20 ล้านโดส ซึ่งเป็นส่วนที่เคยลงนามไปแล้วแต่วันนี้มีการอนุมัติกรอบวงเงินที่จะต้องนำไปชำระประมาณ 9,372 ล้านบาทเศษ แบ่งเป็นจัดหาวัคซีน 8,439 ล้านบาทเศษ และค่าบริหารจัดการอีก 933 ล้านบาทเศษ ทั้งนี้จะมีการส่งมอบในไตรมาสที่ 4 ช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมปี 2564 นี้ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังได้รับทราบการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มอีก 10 ล้านโดส พร้อมมอบหมายให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ลงนามกับตัวแทนบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งก็เท่ากับว่าไตรมาส 4 ของวัคซีนนี้ในปีนี้ วัคซีนไฟเซอร์จะเข้ามา 30 ล้านกว่าโดส ขอบคุณข้อมูลจาก FM 101 News and Talk.